ไปดูกิจกรรมนะครับรวมพลในการจัดกิจกรรมโครงการ TO BE NUMBER ONE ที่จังหวัดสตูลครับโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลครับจัดกิจกรรมรวมพลสมาชิก TO BE NUMBER ONE จังหวัดสตูลเพื่อที่จะขับเคลื่อนโครงการ TO BE NUMBER ONE ให้จังหวัดสตูลนะครับเกิดความต่อเนื่องและก็ยั่งยืนครับ นายแพทย์สมบัติพดุงวิทย์วัฒนานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลครับได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรวมพลสมาชิก TO BE NUMBER ONE จังหวัดสตูลครับเพื่อที่จะเป็นการสร้างกระแสและก็สนับสนุนให้กับสมาชิกเยาวชนนะครับโครงการ TO BE NUMBER ONE ในจังหวัดสตูลทุกคนได้มีกิจกรรมร่วมกันโดยเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติดด้วยการจัดกิจกรรมเป็นสื่อให้กับเยาวชนได้เรียนรู้และแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองถนัดชื่นชอบอย่างมีความสุขและทำให้เยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และก็ไม่หันไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็มาจากสถานศึกษาชุมชนยุติธรรมรวมไปถึงหน่วยงานราชการเอกชนเข้าร่วมกว่า 800 คนนะคะที่บริเวณหอประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาศาลากลางจังหวัดสตูลอยู่ที่อำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลค่ะโดยภายในงานนะคะมีการแสดงของเยาวชนสมาชิก TO BE NUMBER ONE จากโรงเรียนต่างๆมีการจัดนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานของชมรม TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษามีสถานประกอบการและก็ในชุมชนด้วยรวมไปถึงยังมีการแสดงความสามารถของสมาชิก TO BE NUMBER ONE ของแต่ละโรงเรียนการให้ความรู้เกี่ยวกับ 3 ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ TO BE NUMBER ONE แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิควิธีการแล้วก็การปฏิเสธในวัยรุ่นด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะครับจังหวัดสตูลก็ได้กำหนดให้ทุกวันที่ 1 ธันวาคมของทุกปีครับเป็นวัน TO BE NUMBER ONE จังหวัดซึ่งปัจจุบันจังหวัดสตูลก็อยู่ในระดับรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ 2 แล้วก็ได้มีการขับเคลื่อนมาเป็นระยะเวลากว่า 19 ปีแล้วครับสนองพระราชดำริขององค์ประธานในโครงการ TO BE NUMBER ONE ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ได้ริเริ่มมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 ครับ